เรื่องย่อละครเรื่องผู้บ่าวสุดซ่าส์กะอีหล่าขาซิ่งตอนที่ แปด ออกอากาศวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาทางช่อง สาม กด สามสิบสาม ปัญหาเป็ดไก่ตายไม่รู้สาเหตุยังแก้ไม่ตก ก็มีปัญหาคนตายขึ้นมาอีก งานนี้จะเป็นอะไรไปได้ นอกจากปอบ ผู้ใหญ่ส้วนที่รับบทโดยโย่งเชิญยิ้ม คิดว่าน่าจะเป็นปอบจากบ้านโจงโปงแน่นอน ไม่ต่างจากผู้ใหญ่หลอยที่รับบทโดยปุ๊มนตรีที่คิดว่าต้องเป็นปอบจากบ้านจางปางไม่ผิดเป็นแน่ ทางด้านบักแซบที่รับบทโดยสมิธภาสวิทย์และอีแหลมที่รับบทโดยเดนิสเจลินชา ก็เกิดวาระเร่งด่วนที่จะต้องร่วมมือกันไลฟ์ขายซอสนัว ตามคำเรียกร้องของบรรดา เอฟ ซี ที่ฟินจิ้นกับจูบกลางไลฟ์ของอีแหลมเมื่อครั้งก่อน งานนี้จึงเกิดการแบทเทิลเฉพาะกิจที่คนทั้งหมู่บ้านจางปางและโจงโปงต้องช่วยกันเชียร์สุดใจ ติดตามชมความสนุกสนานของละครเรื่องผู้บ่าวสุดซ่าส์กะอีหล่าขาซิ่ง ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกาทางช่อง สาม ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus